อันนี้อยู่กับช่องดังนะครับผม
เอ
ช่องดังช่องดัง
อช่องดังในกกอกครับนะช่องดังในตำนาน
ข่าวดี รอฟังข่าวดีนะครับ เดี๋ยวสายๆเนาะสักสักหน่อยนะ
โอ้วันนี้ วันวันนี้มีข่าวดีแน่นอน
อืมมีข่าวดีแน่นอนนะ
ทั้งข่าวดีทั้งกรีด
คือ คิดทั้งวันเมื่อวานคิดทั้งวัน
อืม
คิดลั่นจัดหนัก
วันนี้ก็คิด วันนี้พี่คุยกับลุงกับป้าแล้วนะครับ
มีเฮ
ว่าจะแจกทุนทรัพย์ให้กับยูทูบเบอร์ช่องเล็ก
ฮะ แจกอะไรนะ
หือ
ๆทุนทรัพย์
อืม
นึกว่าแจกโทรทัศน์
นะ ให้กับยูทูบเบอร์ช่องเล็กที่เขาอยู่ลุงกับป้าเนี่ยนะครับเพราะว่าเขาอยู่ตรงนี้เขารายได้ยูทูบเขาน้อย
ครับผม
ช่องเล็ก ๆ นะครับ อย่างช่องลุงจิมเนี้ยช่องเล็ก ๆ นะครับ
เออ
เอาไปห้าสิบบาทพอแล้วสิครับ
โอ้วินาทีเซอร์ไพรส์นะครับผม
อันนี้จะเป็นคนละส่วนกับค่าคอมใช่ไหมครับ
คนละส่วนครับคนละส่วนอันนี้เป็น
อันนี้ของ
อันนี้ค่อยบอกเจ้าแล้วครับรายได้จาก
คอยบอกเจ้าแล้ว อ๋อ
YouTube ส่วนหนึ่ง ก็ให้ให้อ่ายูทูบเบอร์ช่องเล็กๆที่เนี่ยที่เขาอยู่กับลุงที่เขายังไม่มีรายได้จาก YouTube แล้วก็
ครับผม โอ้ดีมากเลยพี่
ต้องกินต้องใช้อะไรเงี้ยก็เจ็ดตัวนี้นะครับ มาทำทานมาเปิดตัวแล้วก็วันนี้มีกิจกรรมให้กับยูทูบเบอร์เล่นกันนะครับแต่ตอนเนี้ยนะครับ
ครับ
กิจกรรมเราเต็นท์ยังไม่มีเลย <laughs> โตเตอร์ลุงพันธ์ก็กำลังงุนงานหาอยู่นะทีท่านนะครับ ตอนนี้ก็ลุงก็กำลังเทฐานอยู่ ก็ก็รอแอดมินนะครับตอนนี้รอแอดมินทุกอย่างก็พร้อมหมดแล้วนะครับรอแอดมินนะทีท่านนะก็รอเปิดตัวนะครับนะรอเปิดตัว สินค้ากาแฟทีพีคอฟฟี่นะครับ สายสุขภาพห้ามพลาดนะครับ ท่านใดรักสุขภาพห้ามพลาดนะครับ พูดได้ไม่เยอะครับสามร้อยยี่สิบบาทสุขภาพ
ตามนี้นะครับ
ชิมยังชิมยัง
โอ้โห ผมบอกเลยว่า
พี่ชิมยัง
รสชาติเนี่ยเอกลักษณ์ของ TP Coffee เนี่ยมันจะเป็นเอกลักษณ์ของมนโอมเลย
อืม
เพราะมันเป็นสูตรที่ตั้ง base ขึ้นมาขึ้นค้นพบแล้วก็วิจัยขึ้นมาของมนโอมโดยตรง
ไม่เหมือนของใครแน่นอน
ไม่เหมือนของใครแน่นอน การตีรสชาติกินไม่เหมือนของใครแน่นอน นัวไม่เหมือนใครนะครับไม่ใช่ปลาร้านะครับกาแฟนะครับ
นัวนี่บ่งบอกได้หลายอย่างนะครับ
ใช่ครับ นัวกลมกล่อมนะ ไม่หวานมากเกินไป ไม่มีน้ำตาล น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ สายสุขภาพทานได้แน่นอนนะครับ ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้จะให้ยูทูบเบอร์ชิมกัน
ครับ
นะครับแล้วให้ยูทูบเบอร์ชิมแล้วก็เดี๋ยวมาถามความรู้สึกยูทูบเบอร์ว่าเป็นไงรสชาติ คือสูตรนี้นะครับ พี่อ่ากับทีมงานคุณลุงคุณป้าเนี่ยนะครับ คิดคิดค้นกันมา นานมากชิมหลายอย่างชิมหลายหลายรอบมากกว่าจะมาเป็นสูตรเนี้ยนะครับ
ลองชิมมาตั้งนาน
ครับ การที่เราทำกาแฟมันทำง่ายครับ ถ้าเราไปเอาสูตรนู้นสูตรนี้มาเอาของคนอื่นมาเราก็มาทำแพ็กเกจเป็นของเราเองมาทำง่าย แต่เนี้ยของเราเนี่ยมันขึ้นมันขึ้น base เป็นของเราเองไง มันเป็นของลิขสิทธิ์ของมนโอมันมันค่อนข้างที่จะไม่เหมือนใคร
ครับ
ลองกินดูแล้วติดใจครับ ลองลองทานดูแล้วก็จะติดใจ พี่เชื่อว่ายูทูบเบอร์หลายคนชอบอย่างสายกาแฟครับคอกาแฟนะครับ มาห้ามพลาดเลยงานเนี้ยผมบอกเลยนะครับว่า สุขภาพร่างกายนะครับสำคัญนะครับ กาแฟทีคอฟฟี่นะครับบำบำรุงทุกอย่างนะครับ พูดอะไรได้ไม่เยอะได้แค่สามร้อยยี่สิบบาท
กล่องหนึ่ง
กล่องหนึ่งมีสิบซองครับซองละสิบห้ากรัม
อืม
นะครับส่วนผสมสิบเจ็ดตัวเน้นๆเลยครับ สารสกัดนะครับสิบเจ็ดตัว เราเน้นมากสารสกัด เราไม่ต้องไปเอาเยอะเหมือนเหมือนเหมือนยี่ห้ออื่นยี่ห้ออื่นพี่เห็นพี่เห็นใส่สามสิบสี่สิบอะไรเงี้ยพี่ดูแล้วมันไม่ใช่แต่ของเรานี่คือสารสกัดสิบเจ็ดตัวนี่คือเน้นทุกตัว นะครับ อยากให้ FC ทุกคนนะครับ ได้ลองชิมกันดูนะครับ วันนี้ก็จะมีการเปิดตัว ก็เดี๋ยวรอแอดมินมาครับ แล้วก็รอนางรำนะครับนางรำนางรำมาก็จะทำการเปิดตัวเลยนะครับ แต่ว่าต้องเปิดก่อนที่เอ็ดโมงนะครับทุกท่านนะ
ตอนนี้ออกมาแล้วเนาะแอดมิน
ครับ กาแฟมาแล้ว กาแฟอยู่ตั้งไว้แล้ว
อ๋ออยู่อยู่รถพี่
กาแฟมาแล้ว แต่ว่ารอแอดมินรอใบสีรอผลไม้ แล้วก็รอนางรำนางรำมาก็ทำพิธีเปิดเลยนะครับ ห้ามก่อนต้องก่อนสิบเอ็ดโมงอะนะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่านางรำเราถึงไหนแล้ว
ใกล้แล้วน่าจะใกล้แล้ว
นะครับเนาะก็เหลือรอรอเปิดตัวไปพร้อมๆกันตอนนี้ลุงก็กำลังเทพื้นอยู่นู่นนะชั้นที่สามอยู่นะครับ เทพื้นนะครับ แล้วทางนี้เป็นไงบ้างครับเจมส์
ครับ
เหตุการณ์หาการ
เหตุการณ์ก็ปกติก็ทำงานครับทำงาน
ทำงานทำงาน
ทำฐานฐานองค์ปู่
หาปู่แล้วเป็นไงบ้างครับตอนนี้
วันนี้ชั้นที่สามครับ เริ่มชั้นที่สามตีแบบแล้วเนาะ
ชั้นที่สาม อืม ครับ แล้วจะแล้วจะเอ็มแล้วเมื่อไหร่จะเลื่อนชั้นครับ
ยังครับยังยังยังก็อยากได้ครับ ก็แล้วแต่วาสนาเนาะ
ลักษณะนะ
ท่านท่านจะเมตตาหรือไม่
นี่ให้ลุงจิมวิ่งเต้นให้นี่นี่นะลุงจิมครับ ไม่ไม่ธรรมดานี่
วิ่งได้ครับเดี๋ยวเต้นไม่ได้ฮะ
วิ่งได้ครับเต้นไม่ได้
เราเรา
อ่ะนะมาคุยได้ไหมโธ่เออเป็นไงบ้างอยู่นี่เป็นไงบ้าง
โอ้โห ช่วงนี้เจ้าฮอตเดี๋ยว
เดี๋ยวถามรอพอหน่อยวันนี้ที่นี่เป็นไงบ้างเจ้าที่อยู่นี่เป็นไงบ้าง
ปกติ
เหตุการณ์จ่าไม่อยู่หมู่ไปเที่ยวลุงจิมอยู่คนเดียวแอบหลับครับ
โอ้หลับอยู่แล้วครับ
ฮะ
กลางคืนมาก็ต้องหลับ
ก็คืนมาก็ต้องหลับบอก
ใช่
แล้วทำอะไรอยู่ตรงนี้สถานการณ์ล่าสุดเป็นไงบ้าง
ตรงนี้ ฮะ ล่าสุดประมาณ
อัปเดตให้ตีฟังหน่อย
ก็ดีครับ
ฮะ
ดี มีข่าวดี
ดี ข่าวดี
มีแต่แนวดีๆ
มีอะไรดี
ใช่ รอลุ้นกาแฟจนโหทั้งคืนโทรศัพท์มาแทบสายไหม
แค่ใส่ไม่เลยบอก
ใช่ จอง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 
จองออเดอร์มาเยอะไหม
ใช่ ประมาณสิบกะลับ
โอ้สิบตลับว่าสิบกล่อง
กะลับเขาเรียกกะลับ
ตลับคืออะไร
กะลับกะลับก็คือถ้าเป็นภาษาลาวเขาเรียกเป็นกล่องเป็นเป็นกล่องนั่นแหละ
เป็นกล่อง
เออ แต่ลาวฝั่งลาวพี่น้องเราเขาจะเรียกกะลับ
โอ้
เออ FC เมืองนอกนะ
ออเดอร์มาเยอะอยู่บ่
เขาเขามาสิบกะลับ
สิบกว่าลับ
สิบกะลับ
สิบกว่าลับ
ก็สิบกล่องนั่นแหละฮะ
หยิบกล้อง
เออ
โอ้
กระลับ
งงกับลุงจิมจริงๆเลย
อ้าวผมก็งง
ภาษา
งงปะ
พูดผมก็งง
เออนี่ครับลุงจิมก็นะ
ภาษาลุงจิมภาษาลุงจิม
สิบกะลับ
สิบกว่าลับนะครับ ขอขออนุญาตลุงจิมถ่ายนะ ขออนุญาตถ่ายนะ
โอ้โหเอาไปรายงานแล้วครับ
ไปครึ่งคลิปแล้ว
ขออนุญาตลุงจิมถ่ายนะ
เดี๋ยวจะเป็นรายงานครับ
เออไปรายงานผมอีกไม่ได้อีกช่องปิดอีก
ปิดแล้ว
เออเดี๋ยวไปรายงานช่องช่องปิดอีก ช่วงนี้ยิ่งเสียวๆอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ระแวงอยู่ครับนะ
ระแวงเหรอ
จะเอาคลิปใครต้องคอยระวังครับนะยัง
เสียวหลังเนาะ
เดี๋ยวหลังครับช่วงนี้นะครับนะ
ผมก็เสียวหลังแล้วตอนนี้น่ะ
ที่หลังอีกอย่าง
เอาก็อยู่นี่น่ะ ทุกคนน่ะรายงานกันหมดเลยอ่ะ เสียงมันเข้าหมดอ่ะ
ฮะ
ลิขสิทธิ์หมดเลย
ครับขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับครับทานแล้วครับทานมาแล้วครับนี่ครับก็อยู่กับมาถึงเมื่อกี้นี่เองพี่พี่ต่อเมื่อกี้นี่เองไม่ได้เอามาครับ นี่ครับ นี่ครับก็เป็นเอา
ออกมากี่โมงพี่
ออกมาจากนู่นเจ็ดโมง
อืม
เจ็ดโมง
โอ้ไวนะ
เจ็ดโมงไม่
ของเขาวิ่งวิ่งสองร้อย
ไงวะนะเออเดี๋ยวบอก
มุมไหนล่ะ มันล่มนั่น
ไปยกเราไปยก
ไปเชิญยกดีกว่าไปสิ
ไม่มุมไหนล่มอ่ะ
เหรอ
ฮะนู่นนู่นเออ ตรงเก้าอี้ขาวนู่น
ยังก็ตีครับ
หินอ่อนขาวนู่นตรงไหน โอ้โห ร้อนเป็นร้อนเลยตรงนี้
เอาตรงนั้นแหละมันมุมสวย
ฮะ
โอเคตีครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับตีเนาะสวัสดีครับโทรหาป้าดิทำไมไม่เอาเต็นท์มาให้
นี่ครับล่าสุดนะครับ ลุงพันธุ์ก็เอาโต๊ะเนาะยกเลยไหมยกเลยไหม
นี่ครับก็ต้องโต๊ะนะครับไปเช็ดทำความสะอาดแล้วค่อยย้ายไปฝั่งนู้นนะครับเนาะโอเคครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ